จงสุขีคันได้ดีกว่าอ้าย ใช่บ่ว่าหยัง สิ่งที่ตั้งให้ได้ดังสมใจ สิ่งที่ตั้งให้ได้ดังสมใจ ลืมเสียผัวคนไทย ห่วงใยในน้อง อย่าห่วงใยมันเลยน้อง นับตั้งแต่โจเม็งเองน่ะ สั่งคนการคนงานไปส่งขายสินค้า ป่านนี้ยังบ่เห็นมาเลย
สวัสดีครับเสี่ย
เฮ้ย
สวัสดีครับเจ้านาย
คือในขณะนี้นี่ การนัดหมายของพวกเฮาสิไปส่งของนั่นฮอดแล้วครับ เพราะเขาโทรศัพท์มาเมื่อคืนนี่ว่า ให้พวกเฮาไปส่งของ
เอ้า แล้วเฮาที่สั่งตกไปน่ะ พวกตัวยังทำบ่เสร็จแม่นบ่
ครับ เพราะฉะนั้นผมจึงมาบอกเจ้านายว่าให้ไปส่งของมื้อนี้ครับ
เราต้องไปด้วยกันแม่นบ่
ครับ เพราะสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ให้เจ้านายไปนำ
เพื่อความสบายใจทั้งสองทาง
ครับ แม่นแล้ว
ครับผม
เออ ก็ได้ ทราบว่าเป็นการนัดมาเป็นหยด เดินทางเดี๋ยวนี้เลย เขาชอบจังซั่น
ไป
ใจไปเลยน้องพี่ โลกนี้